ไปดูสีสันวันเด็กแห่งชาตินะครับ ผู้ปกครองแต่งชุดนักเรียนแล้วก็มีการร้องเต้นกับเด็กอย่างสนุกสนานครับ ด้านนักธุรกิจสาวใจบุญโคราชก็มอบทุนการศึกษากว่า 30,000 บาท ของขวัญกว่า 300 ชิ้น คืนกำไรให้กับสังคมนะครับ หลังจากร้านเนี่ยได้เปิดครบมา 20 ปีแล้วครับ ที่ร้านเม่ามินิมาร์ทภายในเขตอุตสาหกรรมสุรนารี ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองนครราชสีมา นางนริศราชนะภักดิ์อายุ 51 ปี นักธุรกิจสาวใจบุญ พร้อมด้วยสามีและครอบครัว ก็ได้คืนกำไรสู่สังคมนะครับ จัดงานครบรอบร้าน 20 ปี แล้วก็วันเด็กแห่งชาติ 2567 ในคราวเดียวกัน ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 13 มกราคม ตามความขวัญมองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ด้านนางนริศราชนะภักดิ์อายุ 51 ปี นักธุรกิจสาวใจบุญเผยว่าในเดือนมกราคมนะครับร้านเม่ามินิมาร์ทจะครบรอบเปิดให้บริการ 20 ปีเต็ม อีกทั้งในเดือนมกราคมก็ตรงกับวันเด็กแห่งชาติ จึงต้องการที่จะมอบของขวัญให้กับลูกค้าและบุตรหลาน เพื่อแทนคำขอบคุณ โดยภายในงานได้มีการแสดงรำจากโรงเรียนทับช้างจำนวน 2 ชุด พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาจำนวน 50 ทุน รวมกว่า 30,000 บาท แจกสิ่งของแก่เด็กพิการ แจกของใช้กับผู้ป่วยติดเตียง สนับสนุนยารักษาโรคให้กับรพ.สต.ในพื้นที่ แจกอาหาร ขนมจีน น้ำดื่ม ไอศกรีม แจกของขวัญให้กับเด็กๆนะครับกว่า 300 ชิ้น หนึ่งในนั้นก็ได้มีผู้ปกครองของเด็กนะครับจำนวน 3 คนเนี่ยได้ มีการแต่งกายนะครับด้วยชุดนักเรียน แล้วก็อุ้มลูกอุ้มหลานเข้าร่วมกิจกรรม เต้นแล้วก็ร้องเพลง สร้างสีสันแล้วก็เสียงหัวเราะในงานอย่างมากครับ